เสียงคลื่นมันสาดมันสาดพายงัดเดียวเรือก็ล้ม ฝนพรำละฟ้ารำระงม ฝนพรำละฟ้ารำระงมเดียวเรือก็ล่มละพายงัดพายงัด น้องสาวแวะคุยกันก่อนอย่าทำแตนงอนเพราะลมคลื่นจัด จอดก่อนเถิดแม่คนสวยจอดก่อนเถิดแม่คนสวยพี่ขอไปด้วยแล้วพี่จะช่วยพายงาด ฮ่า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  เสียงคลื่นมันสาดมันสาดพายงัดเดียวเรือก็คว่ำฝนมาละน้ำท่าเต็มลำเอาฝนมาละน้ำท่าเต็มลำเดียวเรือก็คว่ำละพายงัดพายงัดน้องสาวขอไปเป็นเพื่อนส่งจนถึงเรือนน้องคงไม่ขัด โปรดเถิดโปรดให้ความหวัง โปรดเถิดโปรดให้ความหวังพี่รักรอยช่างรักคนที่นั่งพายงาด ฮ่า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  เสียงคลื่นมันสาดมันสาดพายงัดเดียวเรือก็คว่ำฝนมาละน้ำท่าเต็มลำเอาฝนมาละน้ำท่าเต็มลำเดียวเรือก็คว่ำละพายงัดพายงัดน้องสาวขอไปเป็นเพื่อนส่งจนถึงเรือนน้องคงไม่ขัด โปรดเถิดโปรดให้ความหวัง โปรดเถิดโปรดให้ความหวัง พี่รักรอยช่างรักคนที่นั่งพายงาด ฮ่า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 
จริงครับสุดยอดจริงๆครับเชิญครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
ะสวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ
เชิญเชิญเชิญโอ้มีบริการมาด้วยฮะ
<laughs>
ครับผม
ค่ะ โอ้โห
โอ้โห
คุณสอนชัยเมฆวิเชียรนะคะวันนี้
ทั้งสองเพลงเลย
ครับผม
ค่ะ
เสียงซอสั่งสาว
ค่ะ
แล้วก็พายงัด
พายงัดครับ
ยังติดอยู่ในหูอยู่ในใจของ
ยัง
ค่ะ
ครับผมและพี่น้องแฟนเพลงยังผวาน้ำท่วมกันอยู่
ฮะ แล้วก็พายหนี
เตือนเอาไว้
พายหนีพายหนี
ไม่ใช่ครับผม
พายงัด
แต่เสียงเพลงพายงัดเนี่ยโอ้โหหวานจับจิตจับใจคุณแฮก
ครับผม
พายงัดพายงัด
ค่ะโอ้แต่ชอบมากค่ะจริงๆคุณแม่บอกว่าชอบเพลงเสียงซอสังสาวของพี่สอนชัยนี่ชอบ
ครับ อ๋อ
นี่คุณ
มากๆค่ะ
ครับผม
แม่คุณนี่ชอบทุกเพลงเลยเหรอ
ชอบ
คุณแม่ละไมคุณเนี่ย
ไม่ คือดิฉันบอกว่าวันนี้นะพี่สอนชัยหนูขอเพลงแรกเลยคือเสียงซอสั่งสาวขอเพลงแรกเลยฝากให้คุณแม่ไง
ครับผม
แม่อายุเท่าไหร่ละ
77
อ๋อก็
77
ค่ะ
พอดีอ่ะตอนนั้นพี่ดังตอนนั้นก็
ครับผม ผมดังมามัน36ปีแล้วล่ะ
ครับ
เพลงเพราะตั้งแต่ปี19นะครับ
อืม ค่ะ
พ.ศ. 2519ครับผม
ตอนนั้น
เกิดหรือยังล่ะพระคุณเกิดหรือยังอ่ะเกิดแล้ว
ระเบิดเถิดเทิงเกิดแล้วครับเกิดแล้วครับ
พศเลยนะคะพี่
พ.ศ. 19
อ๋อยังไม่เกิดเลย
1920 2122
คุณแฮก เกิดคนเดียวไป
อ๋อเหรอครับผม
พ ศ19นี่ผมซีดรีดแล้วนะ ซีดรีดแล้ว
คือเกิดแล้วว่างั้นเถอะ
ซีดรีดรู้จักซีดพี่ยงรู้จักซีดรีดไหม
ไม่
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
คุณสอนชัยรู้จักซีดรีดไหม
ถ้าคำลึกไปผมก็ไม่รู้จะโคราชบ้านเอง
ซี ดรีดเนี่ยทางอีสานบ้านผมเนี่ย กำลัง นี่ไงกำลังแบบ12 13 ปีอย่างเงี้ยซีดรีดเรียกซีดรีดเหมือน
อ๋อ
ถึงเหรอ
ผู้หญิงก็เหมือนกันผู้หญิงก็เป็นสาวซีดรีดขึ้นมาอย่างเงี้ย
ยัง
อืมโอ้ยงั้นยังไม่เป็นสาวตอนนั้นยังเด็กมาก
คำว่าซีดรีดมันมาจากตรงนี้ ยังไม่ซีดรีดเหรอยังไม่ซีดรีด
ยังค่ะยัง
ครับผม
<laughs> อ้าว
ฮะ
ถามพี่สอนชัยนิดนึงช่วงนี้เนี่ยพี่สอนชัยทำอะไรอยู่คะ
ครับผม ทุกวันนี้ผมก็ยังรับงานการแสดง
ครับ
รับเชิญร้องเพลงทั่วไป
ครับ
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะมีเบอร์ติดต่อไหมคะเผื่อใครอยากติดต่อไปแสดง
ครับตอนนี้ก็ทา ง ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วครับ
ฮะ
ค่ะ
ก็
อ๋อ 0879277279
087 79
ครับผม
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ
0879277279ติดต่องานได้เลยนะคะ
โทรมาวันนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ออกจากรายการเสร็จแล้วโทรมาได้เลยได้ไหม
ได้เลยครับ
ค่ะ
ฮะ
เพราะตอนนี้ก็โทรศัพท์ก็ฝากไว้ที่โชเฟอร์เพราะตรงนี้
ครับ
<laughs> ยังออกรายการอ
มี
<laughs>
ยู่
ผู้ชมเขาถาม
ค่ะ
ครับผม
พี่เนี่ยเป็น อาจารย์สอนชัยเนี่ยแต่งตัวเนี่ยจะเนียบมาก
ใช่
เสื้อสวยมากเลยเสื้อสวยมากเลย
อ๋อก็ มันก็คือยังไงเพราะว่า ก็ไม่ถึงกับว่า ปล่อยโทรมเกินไปเพราะก็ต้องเพราะว่า
เมื่อผมถามจะซื้อมาจากโรงเกลือซื้อมาจากที่ไหน
อ้าว <laughs> คุณนี่
มันสวยจริงๆ
ขนาดเนียบนะ ขนาดว่าเนียบแต่ว่าโรงเกลือ
เออพูดอย่างนี้ได้ยังไง
โรงเกลือ เอาของนอกนะคุณต้อมไม่รู้เรื่องเหรอ
ค่ะ
ครับผมนอกเมืองใช่ไหม
ตอนนี้ ตอนนี้มีคนโทรศัพท์เข้ามาแล้วค่ะเดี๋ยวเรา
ฮะ
ครับผม
ไปพูดคุยกันนะคะสวัสดีค่ะคุณจำนงคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณจำนงโทรจากอ่างทองนะคะมีอะไร
ครับ
ครับ
จะคุยกับพี่สอนชัยเชิญเลยค่ะ
ครับ อยากจะคุยกับ
ครับผมสวัสดีครับ
นักจัดรายการทั้งสามคนนะครับท่าน
ครับผม
ค่ะเชิญค่ะ
ว่า ไอ้คนที่ถูกต่อยนะมันรู้ถูกผู้หญิง ทำไมมันทำนิสัย
ต่อยที่ไหนฮะ
ที่ถูกต่อยไอ้ เรื่องโกงแขน่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อฮะฮะฮะ
ค่ะเป็นไง
เรื่องโกงแขที่ถูกต่อยนะ
อืม ต่อย
ถ้ามาอ่างทองบอกด้วย
ฮะ
จะให้อีกข้างหนึ่ง
อ๋อจะให้อีกข้างหนึ่งให้เขาต่อยเลยครับ
ไม่ผมจะต่อยเขาฝากไปอีกข้างหนึ่ง
<laughs> ไม่พอใช่ไหม
จะฝากอีกข้างหนึ่ง
ครับผม
คุณจำนงบอกว่าไอ้แค่ข้างเดียวไม่พอต้องเอาอีกข้างหนึ่ง
ครับต่อยข้างหนึ่งเพราะเป็นคนที่โกงนี่ผม ทำมาตั้งแต่สมัย 20 ปีมาแล้วผมก็ติดตามมาแล้วไอ้คนคนนี้
อืม
นะฮะ
เป็นคนไม่ดีจริงๆอย่างนี้เลยฮะ
ครับครับ
ค่ะ
อ๋อ <coughs> เอาฝากไว้ <coughs> เป็นอุทาหรณ์ให้คนที่
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณจำนง
แล้วอีกเรื่องหนึ่ง
ฮะ
ไอ้เรื่องเนี้ยไอ้เรื่องพักแมงสาบเนี่ย คือปีกไม่บินแต่ดันเอาค่าลาน้ำเนี่ย
อืม อืม
ประชาชนก็เดือดร้อนเนี่ยทำไมไม่คิด ให้ดีมั่ง
อืม
ค่ะ
ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่คุณเดือดร้อนมั่ง
อาจารย์ว่าไงอาจารย์
หรือเลือดถ้าคุณอยากตาย
ที่เขาโกงกันเนี่ยคิดว่าไง
ผมก็มีตังค์อยู่ผมจะให้ตั้ง7
เคยไหม
ล้านนะกรรมการพรรคประชาธิปัตย์นะ
ครับครับครับ ครับขอบคุณมากครับคุณจำนงฮะ
ขอบคุณค่ะคุณจำนง
ครับผม
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ถามอาจารย์นิดนึงคิดเห็นยังไง ที่เขาโกงแชร์กันเนี่ยที่เขาโดนต่อยสมควรโดนหรือว่าไม่สมควรโดน
มันผมก็ไม่รู้ตัวสาเหตุเขาก็เป็นมายังไง
เนาะ
เอาอย่างนี้
น่าจะใจเย็นๆ
ครับผม
ดีกว่า
ค่อยคุยกันนะค่อยคุยกัน
ไปรับสายอีกสาย
ครับผม
ครับผม
หนึ่งดีกว่านะคะคงอยากจะคุยกับพี่
ครับผม
ครับ
สอนชัยนะคะสวัสดีค่ะคุณนัทคะ
สวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครั
ครับ
ะ
บผม
ฮะ
สวัสดีคุณพี่สอนชัยเมฆวิเชียรครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ยังหล่อเช่นเดิม
เดี๋ยวทักทายคุณต้อมคุณต้อมเสื้อที่ใส่นั้นผ้าไหมเปล่าครับ
ผ้าไหม
อันนี้เหรอคะ
ครับ
เขาถามว่าผ้าใช่ไหมหรือว่า
ผ้าไหม
ไม่ผ้าไหมหรือเปล่าครับเสื้อครับ
ผ้าไหมค่ะ
ผ้าไหมร้อยเอ็ดด้วย
ค่ะ
ครับสวยครับ
อ๋อสวยสวยมากๆเลย
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวยนี่เสื้อ
เดี๋ยวจะใส่มาทุกวันค่ะ
เลยครับสวย
ทั้งคนก็สวย
เลย
เขาสวยอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมคะแนนตกเราไม่ชมคุณต้อม
เออจริงด้วยนะคะ
พี่สอนชัยครับ
ครับผม
ช่วงนี้แข็งแรงอาการป่วยหายดีแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมตอนนี้ รับงานได้แล้วผมเริ่มอ้วนขึ้นมาแล้วครับ
โอ้แข็งแรงหน้าตาสดใส
อ๋อแล้ว
หล่อขึ้นเหมือนเดิมแล้วค่ะ
มันยังมีผลอะไรต้องต่อเนื่องไหมฮะ
ตอนนี้ผม ยังอยู่ในความดูแลคุณหมอคือต้องเจาะเลือดทุก4 เดือนก่อนเป็นเวลา2 ปีเพราะได้มาปีหนึ่งแล้วครับ หลังจากหยุดยาครับ
อืม
อ๋อก็ยังไงก็ขอให้แข็งแรง
ครับขอบพระคุณครับผม
แล้วก็ขอให้ปอดดีๆแล้วก็เสียงหวานๆแล้วก็ออกผลงานใหม่ๆขึ้นมาอีกลูกทุ่งลายไทยก็ให้ไปได้สวย
ครับ อ๋อครับขอบพระคุณมากครับผม
น่า ครับ
ครับเพราะว่ามีโครงการอยู่เพราะว่าผมตอนนี้เพียงแต่ที่ช่องลายไทยก็
ๆ
ทางช่องเขาก็รับวงลายไทยด้วยแล้วก็เพลงก็ร้องของเก่าไปก่อนของใหม่ก็ยังก็ให้เตรียมอยู่ครับผม
ครับก็ยังรูปหล่อสมัยก่อนเขาบอกว่าเป็นพระเอกคนหนึ่งเป็นเบอร์สองของพระเอกคนนั้น
อ๋อครับผม
ค่ะ
นะครับแล้วช่วงนี้พระเอกคนนั้นโอ้เปลี่ยนไปเยอะแต่พี่สอนชัยยังหล่อเฟี้ยวเลยเนาะ
ขอบคุณครับผม
เออ
ยังไม่
ก็เพิ่
ยังเป็นพระเอกได้เลยตอนเนี้ย
ดีเท่าไหร่ยังเหมือนเดิม
งฟื้นจากป่วยก็ยัง พอได้ครับแข็งแรงครับ
ใจยังสู้ชูสองนิ้วเอาไว้
ครับผม
ผมเห็นหน้าพี่สอนชัยแล้วผมอยากมีกระทรวงอีกกระทรวงหนึ่งอ่ะ
ยังไงยังไงอย่างนี้ กระทรวงเลยครับ
ค่ะกระทรวงอะไรคะ
ผมแล้วก็กระทรวงนั้นก็ต้องให้พี่สอนชัยเป็นรัฐมนตรีด้วย
อืม
โอ้
อุ้ย
กระทรวงอะไร
เขามีกระทรวงวัฒนธรรมใช่ไหม
อืม
ค่ะ
อ๋อครับผม
แต่ของเราต้องตั้งก็ฝาก คุณแฮกฝากคุณต้อมไว้ด้วยต้องมีกระทรวงลูกทุ่ง
อืม
อื
อ๋อครับผม
โดยเฉพาะเลยวัฒนธรรมก็คือลูกทุ่งอีกกระทรวง
ม
โดยเฉพาะเลย
ค่ะ โอ้โห
ก็เลยให้คุณสอนชัยเนี่ยเป็นรัฐมนตรี
โอ้
รัฐมนตรีกระทรวงลูกทุ่ง
ทำไม ทำไมคุณนัทคิดตรงกันเลยฮะเพราะว่าตอนนี้สภาชาวบ้านของเราเนี่ยจะมีกระทรวง
เหรอฮะ
ลูกทุ่งขึ้นมาอีก
จริงเหรอ
ฮะนี่ฮะกำลังทำอยู่เนี่ย
อ๋อแล้วเราจะ
เหรอ
ครับ
ให้คุณสอนชัยเป็นรัฐมนตรีเลยนะ
ฮะ
พอนักร้องป่วยนักร้องอะไรเราจะได้รัฐมนตรี
ค่ะ
ครับ
ส่งงบลงไปช่วยของบลงไปเต็มที่นะ
อืม
อ๋อ
งบเราเนี่ยเราจะไม่เก็บภาษีนะฮะ
เออ
แต่เราจะเก็บกับท่านสมาชิกคนละ1 บาท
เอา เป็นซะอย่างนั้น
เราจะเก็บ1 บาท
อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสมาชิกของเราเยอะอยู่แล้ว
ครับ ครับผมขอบคุณมาก
ค่ะ
ถ้าเพลงของพี่สอนชัยหวานๆก็เยอะ
ครับ ครับผม
ครับผม
ที่ผมชอบมากก็เพลงไอ้นั่น
ครับ
โอ้แม่พุ่มพวงบัวหลวงแห่งบึงพลานอยากเด็ดมาปากแจกันประดาพองใจห้ามภัยเกี่ยวข้อง
อ๋อ โอ้
หากบุญไม่สูญน้ำมูลไม่เคยแห้งหายพี่ชายไม่หยุดไฟตกโอ้แม่เนื้อทองร้อยเอ็ดคนงาม
บัวหลวงบึงพระลานครับ โอ้แสดงว่า
ครับครับ
แล้วก็อีกเพลงหนึ่ง
แฟนพันธุ์แท้จริงๆถึงจำเนื้อได้
อยู่ในใจโอ้ยชอบมากความจริงมันหลายเพลงนะอีกเพลงหนึ่ง
ค่ะ
ฮะ
เพลงไอ้นี่อาจารย์
ครับผม ครับขอบพระคุณมากทีเดียว
จากไปอยู่เมืองหลวงแล้วหรือรวงเจ้าเอ๋
ครับ
เออทุยร่ำ
ยไม่เห็นเคยกลับมา ร่อนแบ่งรมทลา ไม่เห็นมาจัดเที่ยวให้โรงเรียวบาดมือ
ก็ครับผมครับผม
โอ้โห
โอ้หวานมากๆเลยสองเพลงเนี่ยพี่สอน
ครับผม อ๋อครับ
สุดยอด
ชัย
ครับ
ค่ะ
ครับคุณนัทครับขอบคุณมากเลยครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับ
ครับโอ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
เคเดี๋ยวให้แฟนเพลงที่อยู่ในหัวใจของเขาค
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ือคุณสอนชัยเนี่ยให้ได้คุยกันบ้าง
ครับผมครับ
ครับผมครับ
ค่ะ
ครับยังไงก็เดี๋ยวเที่ยวหน้าขอให้พี่สอนชัยมาโชว์เพลงอีกนะครับแล้วก็ผมอยากจะขอทุยร่ำกับบัวหลวงบึงพระลานนะ
ผม ครับผม อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวจัดให้ได้จัดให้
ครับยังไง
ครับผม
ครับผม
ถ้ามีโอกาสจะรอฟังนะครับ
ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ผม
มาก
ครับ
ขอให้แข็งแรงและร่ำรวยแล้วก็
ค่ะ
สุขภาพดีๆตลอดไปนะ
ครับขอบคุณครับเช่นกัน
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะขออนุญาตรับสายต่อเนื่องเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณบำรุงผลคะ
ครับ
ครับครับ
คุณบำรุงผลโทรจากสมุทรสงครามค่ะ
ครับครับ
ค่ะเชิญค่ะคุยกับพี่สอนชัยเชิญได้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับเดี๋ยวฮะคุณบำรุงผลฮะ
อ๋อก็ สอนชัยก็ยังรอเหมือนเดิมนะครับ
อ๋อ
ยังรอเหมือนเดิม
รอเหมือนเดิม
ขอบพระคุณครับ
เมื่อประมาณสัก20 กว่าปีผมก็ เห็นมากับพี่ฉลองผู้สว่างที่มหาชัยไอ้ท
อ๋อครับผมพอี่
บางโทรัตน์อ่ะ
อ๋อผมไปอยู่ที่นั่นครับก่อนจะเป็นนักร้องไปอยู่บ้านครูละหลายเดือน
ฮะ ผมก็ไปอยู่นั่นละบ้านนาแท้กับบ้านพี่รองก็นั่นน่ะเจอคุณสนชัยประจำ
อ๋อครับครับ
นะเดี๋ยวนี้ก็ยังรอเหมือนเดิมนะครับ
<laughs> ครับผม ก็โรยลงไปบ้างแล้วครับเพราะว่าจะ60แล้ว <laughs> ครับผม
แต่ก่อนผมก็เจอประจำ
ครับผม
ไปอะ เดี๋ยวนี้
คุณบำรุงผลอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
คน
เมื่อก่อนผมอยู่ที
แม่กลอง แม่
่สถานีบางโทรัตน์อ่ะ
อ๋อคนมหาชัยละสิครับ
อืม
ฮะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ผมมาซื้อที่อยู่ที่สมุทรสงครามอ่ะ
อ๋อ
อ๋อตัวนี้อยู่สมุทรสงคราม
ครับครับ
ครับ
วันที่28เมษาผมก็ไปเหมือนคืนสู่เหย้าไปร้องที่วัดบางโทรัตน์เหรอครับ
ฮะฮะ
อืม
28เมษายนนะครับ
ได้ไปดูมั้งหรือเปล่าคะ
ยังไม่ถึงงานนะ
อ๋อ
อ๋อ
บอกไปส่งข่าวไปเลย
28 เมษาใช่ไหม
28เมษาผมไปร้อง
อ๋อ
ไปดูกันนะคะ 28 เมษา
ที่วัดบางโทรัตน์
ครับ
อ๋อครับครับครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
คุณบำรุงผลครับ
ครับครับครับแล้วเดี๋ยวจะไปดูครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะที่โทรเข้ามาขอบคุณมากๆ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
เลย
ครับสวัสดีครับ
ครับครับครับร่ำรวยครับ
28 เมษายนนะคะก็อย่าลืมไปนะคะ
ครับผม
เฮ้ยฝากบอกคุณบำรุงผลด้วย
ว่า
บำรุงต้นบำรุงรากบ้าง
ครับผม
<laughs> ใช่ไหมบำรุง
<laughs> ใช่
ครับผม
อ่า
อ้าวค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ย
มาพูดคุยกันต่อ
ถามพี่สอนชัยนิดนึงนะคะว่า
ครับผม
สุภาพเห็นเขาถามกันจังเลยค่ะตอนนี้เนี่ยแข็งแรงดีแล้วนะคะ
ครับก็รู้สึกจะผมร้องเพลงพลังเสียงก็รู้สึกได้นะ
ฮะ
โอ้ยเสียงยังไม่ตก
สุดยอดฮะ
คิด
เลยค่ะ
ยังไม่ตก
ว่า
เสียงดีสุดยอดเลย
รู้สึกว่าผมร้องอย่างไปทำงานทั่วๆไปเนี่ย6เพลง7เพลงก็มันก็ไม่เหนื่อย
ฮะแต่ผมฝากไว้
ยัง ไม่เหนื่อย
อืม
นิดนึงเวลาพี่ร้องเพลงอยากไม่ให้เสียงตกนะฮะ
ครับ
ถ้าอาจารย์สนชัยร้องเพลงเนี่ยพยายามอย่าก้มหน้าลง
อ๋อ
เสียงมันจะตก
อ๋อเสียดรอปลง
โอ้โห
<laughs> แล้วต้องให้แหงนอย่างเดียวหรือ
งานแล้วมันถ้าก้มเมื่อไหร่เสียงตกเลย
มีหน้าล่ะเวลาเห็นคุณร้องเพลงคุณแหงนหน้าตลอดเลย <laughs> อ๋ออันนี้เป็นเคล็ดใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ เลยครับอ๋อ
เป็นเคล็ดลับ
ค่ะ
เคล็ดลับ คือ เสียงไม่แห้งด้วยใช่ไหม
จะไม่แห้งด้วย
แล้วทำยังไงเริ่มจากยังไงก่อน
ถ้าอยากให้เสียงไม่แห้งนะฮะ
ครับ
เวลาร้องเพลงอมน้ำไว้
อมน้ำไว้
มันจะสดชื่นมันจะสดชื่นตลอดเวลา
อุ้ยมันก็สำลัก
ไม่ได้
เอาเป็นตัวอย่างหน่อย ตัวเป็นตัวอย่างหน่อย
อมน้ำเดี๋ยวน้ำท่วมปากคุณแฮง
ครับผม
ก็ดีไงไม่ต้องพูดอะไร <laughs> น้ำท่วมปาก
<laughs> วันนี้แต่จริงๆเราดีใจมากๆเลยนะคะที่วันนี้ที่พี่สอนชัยได้มาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็
ก็ไม่รู้แหละ ใกล้ๆบ้านนี้เดี๋ยวมีโอกาสก็แวบมา
ก็เลยมาอีก
อืม
ยิ่ง
มีเวลาเหลืออีกหน่อยไหมคุณตั้ม
ค่ะมีค่ะมีอีกนิดนึงแต่
ฮะแล้ว เราถามอาจารย์นิดหนึ่งว่า
ค่ะ
มีโครงการจะไปเมืองนอกเมืองนาบ้างไหม
ออกไปเมืองนอกก็ตอนนี้ก็ยังดูก่อนว่าถ้า เขาถามว่าถ้าช่วง สงกรานต์หรือหลังสงกรานต์แล้วพอจะมีล็อกให้เขาไหมก็บอกว่ามีพอได้แต่ว่า
อืม อืม
จะพาไปไหนเขาอยากจะพาไปญี่ปุ่น
อ๋อเขาติดต่อมาแล้วจะไปญี่ปุ่น
มีเขาติดต่อใช่
เหรอฮะ
ค่ะ
ครับผมก็อยากไปทดลองดูตอนนี้สุขภาพร่างกายผมคิดว่าผม
อ๋อ
พร้อม
พร้อมที่จะบินได้ทั่วโลกถ้าจะมีใครพาไปจัดคอนเสิร์ตครับผม
อื ม ค่ะแล้วก็
บอกว่าร่างกายพร้อมฮะ
จัด
ก็
แล้วก็ในบ้านเรานี่แหละคะ
ทด ลองมาบ้างแล้ว
รับงานในบ้านเรานี่ก็โอเคเลย
อ๋อบ้านเรา งานก็เยอะอยู่
เหนือใต้กลางอีสานไปหมด
เดี๋ยว คุณตั้มผมสงสัยว่าแกบอกทดลองมาบ้างแล้วทดลองแล้วทดลอง
ทดลอง
อะไร
ไปสหรัฐมาบ้างแล้ว
อ๋อคือทดลองไปต่างประเทศมาแล้ว
เพราะหลังจากที่ว่าร่างกายฟื้นขึ้นมาเนี่ยผม
ค่ะ
เพราะว่าไปเมืองนอกอะ ขึ้นเครื่องแล้วคือมันความกดอากาศแล้วเลือดผมตอนแรกป่วยในเลือดไม่เสมอ
ไปมาหมดแล้ว ค่ะ
คือนั่งเครื่องบิน
ใช่
อืม
ว่ามีผลข้างเคียงกับความดัน
อืม
ครับ
เลือดเราไหมความกดอากาศเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาก็
ค่ะ
ไม่เป็นไร
โอเคนะคะ
อ๋อสบายแล้ว
ไม่เป็นไร
ค่ะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะถ้าสนใจอยากจะติดต่อพี่สอนชัยไปแสดงงานตามงานอะไรไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งรับหมดนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
โทรศัพท์อยู่หน้าจอแล้วค่ะ 087 927 7279 นะคะ
ครับ 79 ครับ
โทรมาตอนนี้ก็ได้หลัง
โทรมาได้เลย
ได้เลยครับ
จากเลิกรายการฮะ
ค่ะหรือไม่งั้นก็จดเบอร์โทรศัพท์ไว้มีงานเมื่อไหร่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับ
ครับ
หลายคนเขาบอกว่าเอ๊ะจะติดต่อยังไงอ่ะไม่รู้
ผม อ๋อ ตามโทรศัพท์นั่นแหละครับเบอร์
นะคะ ค่ะนี่สภาชาวบ้านก็
ฮะ
ครับผมมาติดต่อมาที่รายการก็ได้ครับ
เอาเบอร์มาให้แล้ว
ฮะ
ไม่มีปัญหา
ค่ะพี่ฝากอะไรให้กับคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงค่ะ
ครับก็
ก่อนจากกัน
ขอให้พี่น้องทุกท่านที่กำลังชมอยู่ขณะนี้นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับก็ร่ำรวยทุกครอบครัว คือขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก่อนเพราะผมป่วยจนรู้ตัวเองลำบากมากนะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ทำมาหากินแล้วก็ความร่ำรวยจะตามมาครับ
อ๋อ ค่ะ
โอ้
ค่ะ
ทุกครอบครัวทีเดียวนะครับผม
โอ้โห
สุขภาพดีเป็นลาภอันประเสริฐ
ครับ ลาภมาประเสริฐครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าสุขภาพไม่ดี ก็แสดงว่าลาภไม่ประเสริฐ
ลาภ ไม่ประเสริฐ
ค่ะ
คือร่างกายไม่แข็งแรงนั่นเองเนาะ
ใช่ครับผม
อย่างนี้ค่ะวันนี้เวลาเราหมดลงแล้วจริงๆ
ครับผม
ครับผม
นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่สอนชัยเมฆวิเชียรขอบพระคุณมากๆเลย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะที่ให้เกียรติกับรายการสภาชาวบ้าน
ครับผม
ฮะ
ขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามชมรายการสภาชาวบ้าน ขอบคุณสายทุกสายค่ะ
ครับ
SMS ค่ะ คุณแอมอุทัย คุณอมกำแพง คุณเอกแฮปปี้แลนด์ พระหนึ่งวัดเทพอำไพยังไงขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับท่านที่ไม่เอ่ยนามก็ขอประทานโทษด้วยนะคะค่ะ หมดเวลาแล้วจริงๆคุณแฮก
ครับผมครับท่านผู้ชมฮะ
ครับผม
<laughs> ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราทั้ง3คนต้องลาไปก่อนนะครับนอนหลับฝันดีนะฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงไหนแล้วล่ะดนตรี พี่จะลาไกล ใจหายสัญญา